สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมหนุ่ม YNP ครับต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครอบครัว YNP ครับผม หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะฮะผมได้ไปช่วยพ่อตาแม่ยายนะครับในการปลูกข้าว แล้วก็สร้างบ้านนะครับสร้างเพิงนะครับที่สวนนะผมกลับมาก็ไม่สบายครับผมแล้วก็มีอาการปวดหัวเพราะว่าตากฝนด้วยแล้วก็ไม่สบายในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็มีอาการเกาต์นะฮะเนื่องจากว่าผมอาจจะใส่รองเท้าที่คับ ในการปลูกนานะครับมันก็เลยทำให้เท้าผมปวดมากแล้วก็ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วตอนนี้ผมอยู่มาถึงแม่วางแล้วนะครับแล้วก็อยู่ที่บ้านต้นไม้ครับผมและวันนี้ผมตั้งใจว่าผมจะทำบ้านต้นไม้นะครับตรงลานตรงนี้นะครับ นี่ฮะเพื่อนๆลานตรงนี้ ผมว่าผมจะทำตรงนี้นะเป็นอีกชั้นหนึ่งเอาไว้นอนนะครับผม ก็จะทำที่นอนตรงนี้วันนี้นะ ก็จะทำในลักษณะแบบนี้ก็เดี๋ยวจะทำไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปนอนแล้วก็ใช้ฟากแล้วก็จะกั้นห้องตรงนี้ แล้วก็ถ้า มองจากตรงนี้มานะฮะมันก็จะเป็น อยู่ตรงนี้อยู่ข้างบนนี้นะเดี๋ยวจะลองทำดูนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะทำได้ไหมนะครับแล้วมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปทำด้วยกันเลย โอเคครับผมเพื่อนตอนนี้ผมได้ใช้ไม้นะครับ2เล่มขึ้นไปติดข้างบนแล้วนะครับผม แล้วก็สังเกตดูว่าที่ฐานเนี่ยผมจะมีไม้เขาเรียกว่าไม้ประคองมันไว้ด้วยนะเผื่อรับน้ำหนักนะครับแล้วก็ ใช้สกรูนะครับในการยิงแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ต้อง ล็อกเขาด้วยนะให้ แน่นที่สุดนะครับแบบนี้นะครับเพื่อความปลอดภัย เนี่ยให้มันดังเนี่ยให้มันแน่นนะครับ ทุกตัวเลยนะฮะผมก็จะทำแบบนี้ แล้วก็จะมีไม้รองแบบนี้ การเขาซุดลงมาซุดตัวลงนะ ตรงนี้ด้วย ทำทุกตัวเลย การเขาซุดตัวลงนะถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันก็อาจจะอันตรายได้แล้วก็พยายาม ล็อกให้แน่นที่สุด นะครับแบบนี้ นี่ฮะเรียบร้อยละ ล็อกให้แน่นนี่ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมก็จะเอาไม้มาพาดนะครับเพื่อที่เราจะใส่ฝ้าข้างบนได้นะโอเคเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆก็นี่นะผมได้ตัดไม้เป็น1ความยาว1เมตร1เมตรนะก็จะเอามาวางไว้ข้างบนนี้นะ ไม่รู้จะได้ไหมนี่ ก็ประมาณนี้นะ1เมตร1เมตรนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะเอาใส่ตรงนี้นะให้เต็มเลยนะครับผม โอเคครับผมเพื่อนๆตอนนี้ผมได้ เรียงไม้แบบนี้นะเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับผม ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะผมจะทำการล็อกนะครับ โดยการใช้สกรูนะครับล็อกให้หมด ทุกตัวเรียงให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาฟากนะครับแบบนี้ เอาขึ้นมา ใส่ข้างบนแบบนี้นะครับผม ครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ถ้ามองจากตรงนี้ไปก็จะประมาณนี้ นี่ฮะ ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งเลยนะเพื่อนนะ ก็สามารถมองดูวิวตรงข้างบนได้ ก็จะประมาณนี้เลย นี่เลยครับ จะประมาณนี้ สูงเลยนะเพื่อนนะ ก็สามารถมองไปที่ ยอดเขาตรงนู้นได้นะครับผม บรรยากาศดีครับผมนี่ฮะ <coughs> สูงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเลยนะอันนี้ลานตรงลานกินหมูกระทะนะ โอ้โห เนี่ย ขึ้นมาข้างบน อารมณ์ก็จะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับผม บรรยากาศดีฮะใกล้หลอดไฟด้วย นี่ผม ก็ทั้งหมดเดี๋ยว ผมจะยึดให้หมดนะแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ ไขควงขันอีกทีนึงให้มันแน่นนะครับผมว่าตอนนี้เครื่องมัน รอบมันไม่ได้นะมันก็เลยไม้มันค่อนข้างจะเหนียวแล้วก็ไม้มันดิบด้วยนะครับมันก็เลยเข้ายากหน่อยโอเคแต่ก็จะประมาณลักษณะแบบนี้นะทำไปเรื่อยๆครับผม เนี่ย ก็จะเป็น ฟากนี้ก็ทำมาเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะติดฟากกันนะครับ <coughs> ความยาว2 เมตรนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะมัดมาแบบนี้ นี่ ฮะขี้ออกมาก็จะเป็น ประมาณลักษณะแบบนี้ ความยาวของเขานะถ้าเรามาเรียงกันนะมันจะได้ประมาณเมตรนะเขาบอกนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่า โอเคครับผมเดี๋ยวลองเอาไป วางไว้ข้างบนแล้วกันโอเคครับ โอเคครับผม ก็จะลองเรียงฟากดูนะนี่ฮะ จะได้ไหม ก็น่าจะพอดีครับผม นี่ครับ พอดีเลยเนาะ1 มัดครับผม ก็จะเรียงได้ประมาณนี้เลยนะ ก็มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นลานกินหมูกระทะเนาะ นี่ก็จะเป็น ที่ ชั้น2ชั้นอะไรแล้วเนี่ย กี่ชั้นแล้วเนี่ย <laughs> นี่ครับผม <laughs> ที่นอนอันแรกๆนะก็นี่ อันนี้อีกชั้นหนึ่งละ มองดูวิวข้างบน โอ้โหฝนกำลังตกด้วยนะเพื่อนนะ เหมือนเสียงฝนกำลังตกเล็กๆนะ มองลงไปเห็นสวนลำไยครับผม นี่ฮะบรรยากาศ โอเค เดี๋ยวเราจะจัดปูฝ้าก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมได้ล็อกนะ นี่ผมการล็อกฟากนะ ก็จะทำให้มันไม่เคลื่อน ก็จะแข็งแรงขึ้นนะ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ล็อกนะครับผมจะล็อกฝั่งนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราต้องตัดนะ ต้องตัดเพื่อที่เราจะได้ใส่เข้าไปได้อย่างสะดวกนะครับ โอเคครับผมเพื่อนก็นี่ฮะ ก็ตัดมุมนี้ออกนะแล้วก็ใส่เข้าไปได้ละ ตรงนู้นก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ล็อกนะ เดี๋ยวก็ล็อกก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับถ้ามอง มาก็จะประมาณนี้ เก็บงานนิดหน่อยนะครับโอเค ตอนนี้ผมได้ล็อกฝั่งนี้อีกแล้วนะ ก็เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้นะครับ มองลงมานะ นี่ก็มองจากทางนี้ไป ก็ทางนู้นทางทิศตะวันตกนะเพื่อนๆนะ ครับ เดี๋ยวผมก็จะล้อมข้างๆนี้นะแล้วก็จะอาจจะมีหน้าต่างหรือว่ามีอะไรตรงนี้นะ ล้อมให้มันปลอดภัยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะหาไม้มาล้อมตรงนี้นะให้มันเป็นห้องเลยนะครับผมสามารถนอนข้างบนนี้ได้เลย นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมก็จะล็อกแบบนี้ไว้นะ การตกนะครับเพื่อน โอเค มานี้นะ นี่ครับผม มองจากข้างบนลงไปก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะล็อกให้หมดเลย เพื่อที่เราจะสามารถเข้าไปนอนข้างบนนี้ได้นะ นี่ครับ โอเคครับผมเพื่อนๆก็ตอนนี้นะฮะผมได้ สร้างชั้น 2 หรือว่า นี่ครับ นี่ครับผมจะตั้งชื่อว่าห้องดูดาวนะเพื่อนนะ <laughs> เอาไว้ดูดาวครับผมห้องนี้ นะครับเป็นอีกห้องหนึ่งนะ ซึ่งมันต่อขึ้นมาจาก ตรงลานกินหมูกระทะนะนี่นะฮะ ก็ลานกินกาแฟลานกินหมูกระทะแล้วก็ผมก็ได้สร้างขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง แล้วผมก็เลยว่า ตั้งชื่อนี้ดีกว่าลานดูดาวครับผม ห้องดูดาวครับผมนี่อันนี้ก็ยังเป็นห้องที่ผมสร้างตอนแรกเลยนะ อันนี้ฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนขึ้นไปดู ก็ประตูก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละครับเดินขึ้นตรงนี้เลย ขึ้นต้นไม้ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไป ข้างใน นี่ครับผม ก็ ประมาณนี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำที่กั้นอะไรเรียบร้อยแล้วนะนี่ฮะ ก็เป็นที่กั้นแบบโล่งๆแบบนี้นะ เพื่อให้ลมมันจะสามารถโกรกได้นะครับตรงนี้ก็กั้นไม่ให้เราตกลงไปข้างล่างก็พอละ นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะมองดูดาวได้ มองดูสวนนี่ ประมาณนี้เลยครับผมมองออกไป ก็จะเป็นภูเขานะฮะทางที่ตะวันตกแบบนี้ แล้วก็สามารถดูดาวได้ครับผมโอ้โห นี่ฮะถ้านอนตอนกลางคืนก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับผม ก็พอดีเลยนะฮะก็2เมตรนะครับผมสูงแค่160กว่านะครับไม่ถึง170ก็2เมตรนี่พอดีกับผมเลยนะนะ นอนแบบนี้เลยสบายๆไปเลย นู่นเลยนะ นี่ฮะ ก็แบบนี้เลยก็สามารถนอนได้เลยนะครับ สามารถดูคาดูหลอดไฟดูต้นไม้นะครับ ก็อย่างนี้เลย นี่ครับ โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆอยากจะเห็นผมมานอนนะครับก็ยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ขึ้นมาได้นะครับว่าให้ผมขึ้นมานอนที่นี่ลองดูนะครับในตอนกลางคืน ว่า ห้องดูดาวนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากที่ชมมาถึงตอนนี้ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง YNP ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YNP ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ นี่ดูดาวครับผม ห้องดูดาวโอ้โห นี่เลยครับ